ต้องเตผู้กำกับ 500 ล้านโพสต์ ภาพรถทะเบียนป้ายแดง โซเชียลตาลุกวาว งวด 1 พฤศจิกายนนี้ต้องจัดกันหนักๆ ไม่ใช่จะเกิดเหตุการณ์นี้ง่ายๆ ปรากฏการณ์สัปเหร่อสำหรับต้องเตธิติ ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อพร้อมด้วยแพมมี่สุธิดานางเอก รับบทเป็นผีใบข้าว และเน็คนฤพลพระเอก รับบทเป็นเจิด มาร่วมพูดคุย อะไรทำให้จับใจคนดูจนรายได้ทั่วประเทศ ทะยานสู่ 500 ล้านบาท โดยตอนหนึ่งต้องเตถึงกับหลั่งน้ำตาร้องไห้ เปิดใจยอมรับว่ารางวัลที่เราเหนื่อย เราทุ่มเทจริงๆ ความสำเร็จนี้ไม่ใช่ของพวกเรา มันคือของทุกท่านเลย ผมไม่รู้จะทำหนังไปทำไม ถ้าไม่มีคนดู อันนี้เราทำแล้วเขาชอบ อย่างที่บอกแค่คิดว่าไม่เจ๊งก็โอเคแล้ว แต่อันนี้คนชอบและสนับสนุน พร้อมกับร้องไห้หนักมาก และล่าสุดทำเอาโซเชียลตาลุกวาว หลังจากที่ต้องเตได้โพสต์ภาพคู่กับรถป้ายแดง ทำเอาโซเชียลไม่วายจับไปซื้อเลขดังกล่าว โดยทะเบียนรถนั่นก็คือ 6248 ซึ่งรถคันดังกล่าวเป็นรถป้ายแดงของก้องห้วยไร่นั่นเอง